สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะเวลานี้ตามนัดเช่นเคยนะฮะต้องบอกว่าล่าสุดนะครับทางด้าน Blackpink Official นะฮะออกมาโพสต์เป็นเรียบร้อยนะฮะนี่คือโปสเตอร์ที่มาใหม่ล่าสุดนะฮะกำลังขึ้นให้ทุกคนดูกันอยู่นี่เลยเป็นโปสเตอร์ Born Pink นะฮะ D-Day D-Day ดีเดือดกันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าพรุ่งนี้เท่านั้นเองเราก็จะได้ฟังเพลงใหม่กันแล้วนะฮะอ่ะมาว่าในส่วนของโปสเตอร์ตัวนี้กันหน่อยฮะ แอดมินต้องบอกว่าเป็นการแบบว่าทำให้แอดมินนึกถึงอารมณ์โปสเตอร์ปกของศิลปินเก่าๆอย่าง Pink Floyd หรืออะไรพวกนี้เลยนะฮะเพราะว่า มันมีความ art ในหน้าปกมากๆเลยนะฮะคือเท่าที่ดูมาหลายๆอันหลายๆโพสต์นะฮะมาถึงโปสเตอร์ตัวนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความ art มากๆเลยนะฮะเป็นงานศิลปะชั้นยอดเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นการรวมเอาหน้าสี่สาวนะฮะเอามาวางเรียงกันไว้แต่ก็มีการคัดบางส่วนบางตอนออกไปด้วยการเอาสีขาวมาถมเข้าไปนะฮะ ต้องบอกว่าการจัดวางทำให้แบบรู้สึกนึกถึงงาน art แบบว่าปกของศิลปินยุคก่อนๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะมีความ art ความที่แบบเข้าถึงยากแบบนี้นี่แหละ แต่ก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ว้าวเหมือนกันนะฮะอ่ะเต้าลิสนี่มีผ้าโพกหัวด้วยนะฮะแหมเท่สุดๆอีกแล้วอันนี้เป็นลุคแนวแบบว่าสาวเม็กซิกันหรือเปล่านะฮะแหมเท่มากมายนะฮะเป็นแบบแนวแก๊งสเตอร์อะไรแบบนี้เนาะซึ่งทั้ง4คนก็สดใสเช่นเคยนะฮะแต่ว่าคือแอดมินก็ไม่กล้าจะวิเคราะห์อะไรเยอะเนาะเพราะว่าแอดมินก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องงาน art เท่าไหร่นะแต่ก็พอจะดูออกว่านี่มันคือแบบงาน art งานศิลปะอะไรแบบนี้นะฮะเหมือนเป็นสีขาวที่ถูกสาดลงไปแล้วก็มีแบบว่าแสงและเงาที่มัน เขาเรียกว่าดึง DR ขึ้นมาให้มันสว่างเหมือนกันหมดเลยนะฮะไม่มีจุดมืดเลยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวฮะทำให้ยิ่งแหมตื่นเต้นแล้วก็อยากจะรู้แนวเพลงจริงๆว่าจะมาแบบไหนอะไรแบบนี้นะฮะก็เป็นโปสเตอร์ล่าสุดนะครับที่บอกทุกคนไปก็ตามนี้เลย Born Pink ฮะ 2ND อัลบั้มนะแม่พรุ่งนี้นี่ต้องบอกเลยว่าใครที่งานยุ่งนะฮะแอดมินต้องแบบ แอบลางานได้ไหมแอบลางาน <laughs> เพราะว่าแบบแหมมันนะเราพลาดไม่ได้นะฮะแน่นอนว่าพรุ่งนี้แอดมินก็จะไปเข้าคิวรอฟังเพลงนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะอ่ะอันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ล่าสุดนะครับใครที่เข้ามาดูก็มาหวีดไปด้วยกันฮะกับโปสตัวนี้นะฮะมีความเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะฮะส่วนตัวแอดคิดว่ามันเป็นแบบงาน art งาน art ก็ดูเท่ๆไปอีกหนึ่งแบบฮะแล้วก็ดูสวยดีฮะเพราะว่าเป็นการขายหน้าของสี่สาวอย่างชัดเจนนะฮะเป็นจุดขายอยู่แล้วเนาะหน้าของสี่สาวสี่คนนี้นะฮะแหมแต่แอดมินแอบติดใจเต้าลิสอีกแล้วนะฮะเต้าลิสของพวกเรานี่เท่เสมอเลยไม่ว่าจะมาในลุคไหนเนาะก็ต้องบอกว่าผ้าโพกหัวก็เท่ไปแล้วหนึ่งแล้วก็ต้องบอกเลยว่าดวงตานี่ขนาดโดนจับตะแคงไปนะฮะเห็นไหมตะแคงข้างนะทุกคนตะแคงข้างดูนะดวงตาของน้องนี่ยังเอาอยู่เลยนะฮะเรียกได้ว่าทุกมุมมองนะฮะ360 องศานะฮะดวงตาของน้องก็สะกดเราได้เช่นเคยนะแม่อ่ะเจอกันสั้นๆกับคลิปนี้เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ